สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดให้ความรู้เรื่องการไอค่ะ เรามา ฟังกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยขอต้องพูดก่อนเลยค่ะว่าไอคืออะไรนะคะ ไอเนี่ยหมายถึงอาการที่ร่างกายเนี่ยมีการตอบสนอง แล้วก็มีการกำจัดสิ่งที่กีดขวางในระบบทางเดินหายใจ อย่างมูกเสมหะ หรือสิ่งที่ทำให้เกิดการระคายเคืองภายในลำคอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นละอองฝุ่นหรือควัน เป็นกระบวนการตามธรรมชาติของร่างกายนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปในปอดค่ะ ค่ะการไอเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะ การไอเนี่ยจะมี2ประเภทก็คือไอแห้งกับไอมีเสมหะ การไอแห้งเนี่ยเป็นอาการไอจากการคันและระคายเคืองภายในลำคอ โดยไม่มีเสมหะหรือมูกที่หนาเกินค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นไอแบบมีเสมหะ ไอแบบมีเสมหะเนี่ยจะเป็นอาการไอพร้อมกับมีเสมหะภายในลำคอ ซึ่งร่างกายสร้างขึ้นเนี่ยเพื่อช่วยกำจัดสารหรือสิ่งแปลกปลอมที่ติดค้างภายในลำคอ การไอที่เกิดขึ้นได้ทั่วไปอะค่ะไม่ได้เป็นสัญญาณสำคัญของโรคร้ายแรง จะมีอาการดีขึ้นแล้วก็หายไปได้เองภายในเวลาไม่เกิน 2-3 สัปดาห์ค่ะ แต่หากมีอาการสำคัญอื่นเกิดขึ้นร่วมกับการไอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไออย่างรุนแรง ไอจนเจ็บหน้าอก หายใจลำบาก รู้สึกเหมือนมีก้อนอยู่ในลำคอ รวมไปถึงไอเป็นเลือด ไออย่างเรื้อรังติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ แล้วก็ไม่ทุเลาลงเกินกว่า 3 สัปดาห์เนาะ แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปค่ะ ค่ะ ตัวสาเหตุของอาการไอเนี่ยหลักๆเนี่ยสาเหตุแรกอาจจะเกิดการไอจากการได้รับสารที่ทำให้เกิดการระคายเคือง หรือว่าสารก่อภูมิแพ้เข้าสู่ร่างกายค่ะ สารก่อความระคายเคืองเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฝุ่น ควัน มลภาวะในอากาศค่ะ รวมไปถึงขนสัตว์ ตัวเชื้อรา ตัวละอองเกสรดอกไม้ รวมไปถึงไอระเหยจากสี น้ำหอม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีกลิ่นฟุ้ง นอกจากนี้ก็อาจจะ รับสารพิษจากการสูบบุหรี่หรือการหายใจสูดเอาควันที่ผู้อื่นสูบ ค่ะเข้าไปในปอดค่ะ ต่อมาเนี่ยสาเหตุการไอสาเหตุที่2เนี่ยอาจจะเกิดจากการใช้ยาบางชนิดค่ะ เนื่องจากยารักษาโรคบางชนิดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเนี่ยเป็นการไอได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็จะมียาที่ชื่อว่าในกลุ่มที่ชื่อว่า ACE inhibitor ค่ะ ซึ่งเป็นยาลดความดันโลหิตนะคะ ต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นยาที่ชื่อว่า beta blocker กลไกของการให้เกิดการไอเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะเกิดจากผลข้างเคียงที่ทำให้หลอดลมตีบแคบลง ส่งผลทำให้เกิดอาการไอได้ หากอาการไอเนี่ยเป็นผลข้างเคียงมาจากการใช้ยาจริง เมื่อผู้ป่วยหยุดใช้ยาที่กล่าวมา2กลุ่มดังกล่าวนี้ค่ะ อาการจะหมดไปด้วยเมื่อผู้ป่วยหยุดใช้ยาเนาะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ 3 โรคและภาวะอาการป่วยอะค่ะ เนื่องจากปัญหาสุขภาพก็จะทำให้เกิดอาการไออย่างเฉียบพลันหรือกึ่งเฉียบพลันได้ค่ะ หรืออาจจะเกิดการไออย่างเรื้อรังขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายแล้วก็ความรุนแรงของโรค โรคที่มักเป็นสาเหตุของอาการไออย่างเฉียบพลันเนี่ยได้แก่โรคที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นหวัดไข้หวัดรวมไปถึงปอดบวมค่ะ หากไม่มีอาการป่วยหรือว่าภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงเนี่ยสามารถฟื้นตัวแล้วก็หายจากอาการไอได้ ภายในระยะเวลาประมาณ 3 สัปดาห์ค่ะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นอาการไอที่เกิดขึ้นกึ่งเฉียบพลันนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องก็คือจะเป็นโรคที่ติดเกี่ยวกับการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ เช่นเดียวกันกับการไออย่างเฉียบพลันค่ะ แต่ผู้ป่วยเนี่ยจะมีการฟื้นตัวช้า หรือมีการติดเชื้อที่รุนแรงกว่าการไอแบบเฉียบพลันค่ะ เช่นโรคหวัด ซึ่งอาการจะทุเลาแล้วก็ฟื้นตัวภายใน 3-8 สัปดาห์ และก็อาการไอเรื้อรังที่มีอาการยาวนานติดต่อกันเกิน 8 สัปดาห์เนี่ย จะเกิดจากการอักเสบติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ ไซนัสอักเสบ ถุงลมโป่งพอง หลอดลมอักเสบเรื้อรังค่ะ รวมไปถึงอาจจะเกิดจากปอดอุดกั้นเรื้อรัง กรดไหลย้อน มะเร็งปอด หรือน้ำท่วมปอดได้ค่ะ ค่ะ ถ้าหากคนไข้เนี่ยมีอาการไออย่างรุนแรงหรือว่าไออย่างเรื้อรังนะคะ เช่น อาการเจ็บหน้าอก เจ็บคอ คอบวม วิงเวียนอ่อนล้า นอนหลับไม่สนิท ไม่สามารถนอนหลับได้ค่ะ รวมไปถึงไอจนมีปัสสาวะเล็ด หรือกระทั่งซี่โครงร้าวค่ะ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่มีโอกาสพบได้น้อยมาก หากพบภาวะแทรกซ้อนที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ และเป็นปัญหานะคะ ควรแนะนำให้ควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ เพื่อตรวจเชื้อที่เป็นสาเหตุต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับยาแก้ไอเพื่อบรรเทาอาการนะคะ หลักๆเราจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม ก็คือยากลุ่มกดอาการไอ กลุ่มกดอาการไอเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยอีกค่ะ ก็คือยาแก้ไอที่มีฤทธิ์ทำให้เสพติด แล้วก็ยาแก้ไอที่ไม่ได้มีฤทธิ์ทำให้เสพติด ส่วนเราจะยกตัวอย่างกลุ่มยาแก้ไอที่มีฤทธิ์ทำให้เสพติดเนาะ กลุ่มนี้ก็จะยกตัวอย่างเช่นโคดีอีน โอเปียมค่ะ ส่วนยาแก้ไอที่มีฤทธิ์ไม่ทำให้เสพติดอะค่ะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นเดกโตเมโทแฟนเนาะ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มยาขับเสมหะ ออกกลุ่มนี้ก็จะออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นเซลล์บริเวณเยื่อบุทางเดินหายใจ ก็ยกตัวอย่างเช่นกัวเฟนิซิน แอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ ต่อมาจะเป็นยาละลายเสมหะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็จะเป็นยากลุ่มคาร์โบซิสเตอีน ยากลุ่มบอมเฮกซินค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้จะช่วย ในการลดความเหนียวข้นของมูกเหลวแล้วก็เสมหะค่ะ ส่งผลให้สามารถขับเสมหะออกได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นยากลุ่มขยายหลอดลมค่ะ ยากลุ่มนี้จะช่วยลดการหดเกร็งของหลอดลมให้น้อยลงค่ะ เมื่อหลอดลมขยายขึ้นจะทำให้หายใจสะดวกมากขึ้นค่ะ ค่ะ การรักษาอาการไออีกวิธีหนึ่งที่ ทุกท่านสามารถช่วยตัวเองได้นะคะ ก็จะเป็นการดื่มน้ำสะอาด ให้มีปริมาณมากๆค่ะ เพื่อให้เสมหะเนี่ยไม่ข้นเหนียวแล้วก็ขับออกมาได้ง่าย ทั้งยังช่วยบรรเทาอาการคอแห้งที่จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ง่ายด้วยค่ะ ข้อที่2ก็จะ แนะนำเนี่ยให้รับประทานน้ำผึ้งน้ำชา น้ำขิงร้อน รวมไปถึงน้ำมะนาวค่ะ แต่ต้องไม่ได้ให้เด็กอายุน้อยกว่า1ปีรับประทานน้ำผึ้งนะคะ เพราะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะ โบทูลิซึมในเด็กอะค่ะ ซึ่งเป็นผลทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเด็กได้ค่ะ ข้อที่3เราก็จะแนะนำให้ใช้น้ำเกลืออุ่นๆนะคะ ในการกลั้วคอเนาะ เราก็จะช่วยกำจัดมูกแล้วก็เสมหะที่สกปรกติดค้างในลำคอค่ะ ข้อที่4ก็จะแนะนำว่าถ้าหากมีอาการระคายเคืองคอร่วมด้วย อาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการระคายเคืองคอ บริเวณช่องปากค่ะ เช่นสเปรย์พ่นคอที่มีส่วนผสมจากดอกคาโมไมล์ค่ะ และก็สมุนไพรธรรมชาติอย่างเปปเปอร์มินต์ ยูคาลิปตัส ป่วยเก๊ก มะกรูดค่ะ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้อาจจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในลำคอ แล้วก็บรรเทาอาการระคายคอ แล้วก็เจ็บคอได้ค่ะ การป้องกันการไอเนาะก็จะแนะนำว่าไม่สูบบุหรี่แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ค่ะ เพื่อรักษาสุขภาพปอดค่ะ ต่อมานะคะก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงมลภาวะ เช่น ฝุ่นจากการก่อสร้างควันบนท้องถนนค่ะรวมไปถึง PM 2.5 ที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็แนะนำให้สวมใส่หน้ากากอนามัย เวลาออกไปนอกเคหสถานค่ะ หากผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้หรือว่ามีประวัติแพ้ยาแพ้สารอื่นใดควรหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้เหล่านั้นในชีวิตประจำวันค่ะ ก็จะช่วย ลด ป้องกันอาการไอได้เนาะต่อมาก็จะเป็นแนะนำให้รับประทานอาหารบำรุงสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้รวมไปถึงอาหารที่มีกากใยสูงๆอะค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทานเนื้อปลานมธัญพืช อาหารที่มีไขมันต่ำค่ะ เพื่อช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานที่ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ควรจะออกกำลังกายอย่างเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะสร้างระบบภูมิต้านทานของร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การให้ความรู้เรื่องการไอก็ขอสิ้นสุดเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ